สวัสดีครับ มาเจอกับครูรุสลันในวิชาคณิตศาสตร์ป .ห้า Ep.2 สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องเศษเกินหรือจำนวนคละนั่นเองนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน เรามาดูเศษเกินหรือจำนวนคละนะครับ ว่าเราสามเราจะสามารถเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละและจำนวนคละเป็นเศษเกินได้อย่างไร เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เรามาดูกันเลย ข้อที่หนึ่งนะครับเศษสิบเอ็ดส่วนห้าเท่ากับอะไรนะครับ ให้เราเขียนในรูปของจำนวนคละนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้เราดูตัวส่วน ตัวส่วนในข้อหนึ่งคือเลขห้าแสดงว่าเราก็ต้องเอาห้านะครับ เอาห้าหารสิบเอ็ดหรือสิบเอ็ดไปหารด้วยห้านะครับ เราก็มาดูกันเลยว่าห้าคูณอะไรเท่ากับสิบเอ็ด มีไหม ไม่มีแต่มันมีคือห้าคูณสองก่อนอื่นนะครับ เราก็เขียนก่อนว่าตัวสุตัวส่วนยังเหมือนเดิมก็คือห้านั่นเอง เราก็มาพิจารณาว่าห้าคูณอะไรเท่ากับสิบเอ็ด ห้าคูณสองนะครับ ก็คือสิบ ห้าคูณสองเท่ากับสิบอ่าห้าคูณสองเท่ากับสิบแต่เศษเราเป็นสิบเอ็ดเราก็เอาสิบเอ็ดมาลบสิบก็จะเท่ากับหนึ่งหรือไม่ก็เวลาเราทำนะครับห้าคูณสองเท่ากับสิบเราก็นับให้ครบสิบเอ็ดสิก็อีกหนึ่งมันก็เป็นสิบเอ็ดเราก็จะได้แล้วก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนห้าจะ เท่ากับ สองเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเองนะครับต่อไปเรามาดูข้อที่สองเศษยี่สิบหกส่วนหกอ่าตัวส่วนคือหกเราก็เขียนตัวส่วนก่อนว่าคือหกนะครับจากนั้นเราก็เอายี่สิบหกหารด้วยหกนะครับ เราก็จะได้คำตอบคือเท่าไหร่นะครับเราก็มาดูวิธีการง่ายๆคือเราดูแม่สูตรคูณนะครับ หรือไม่ก็ใครที่จำสูตรคูณได้นะครับเราก็มามาท่องในใจหรือว่ามามาคิดนะครับหกคูณอะไรเท่ากับยี่สิบหกไม่มีแต่น้อยกว่ายี่สิบหกนั่นก็คือ ยี่สิบสี่ใช่ครับหกคูณอะไรได้ครับ หกคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ครับ หกคูณสี่ใช่หรือไม่หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่อ่ายี่สิบสี่แล้วจะถึงอีกยี่สิบหกครับอีกเท่าไหร่อีกสองเราก็จะได้ครับ เศษยี่สิบหกส่วนหกมีค่าเท่ากับสี่เศษสองส่วนหกนั่นเองต่อไปครับข้อที่สามเรามาดูกันเลยเศษสี่สิบส่วนเจ็ดนะครับจะเท่ากับเท่าไหร่เราก็เขียนตัวส่วนก่อนคือเลขเจ็ดเขียนเจ็ดก่อนนะครับเรียบร้อยจากนั้นเรามาพิจารณาต่อว่าเจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบ เจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบไม่มีแต่น้อยกว่าสี่สิบคือ สามสิบห้า เจ็ดคูณอะไรครับได้สามสิบห้า เจ็ดคูณห้าแล้วก็ใส่ห้าข้างหน้านะครับ เจ็ด ห้า สามสิบห้า แล้วจากสามสิบห้าไปสี่สิบแสดงว่าอีกเท่าไหร่ อีกห้าคิดยังไงก็เอาสี่สิบลบสามสิบห้าก็จะได้ห้าดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบว่าเศษห้า เอ้ห้านะครับขอเอาไปครับดังนั้นคำตอบข้อนี้คือห้าเศษห้าส่วนเจ็ดนั่นเองนะครับต่อไปข้อที่สี่นะครับ เศษห้าสิบเอ็ดส่วนแปดนะครับเท่ากับเท่าไหร่เรามาดูกันเลยนะครับตัวส่วนคือแปดเขียนแปดเหมือนเดิมนะครับจากนั้นเราก็มาดูนะครับว่าแปดคูณอะไรได้ห้าสิบเอ็ด ไม่มีดังนั้นเราก็มาดูว่าน้อยกว่าห้าสิบเอ็ดคืออะไรครับ อ่านั่นก็คือสี่สิบแปด แปดคูณอะไรครับได้สี่สิบแปด แปด หกเราก็เขียนหกข้างหน้าเลยนะครับแปด หก สี่สิบแปดอ่าสี่สิบแปดนับไปอีกให้ถึงห้าสิบเอ็ดหรือไม่ก็เอาห้าสิบเอ็ดลบสี่สิบแปดก็จะได้คำตอบคือ สามนั่นเองโอเคนะครับต่อไปข้อที่ข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าจากจำนวนคละให้เราเขียนในรูปของ เศษเกินอ่าพอมาข้อนี้เราเราก็จะทำวิธีกลับกันนะครับเราก็จะเอาสิบเอ็ดมาคูณสอง สิบเอ็ดคูณสองนะครับโจทย์ข้อนี้คือสองเศษสามส่วนสิบเอ็ดนะครับจะให้จะทำให้เป็นเศษเกินแล้วก็เอาสิบเอ็ดคูณสอง สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองไปทำอะไรกับสามไปบวกนะครับ อ่าสิบเอ็ด สอง ยี่สิบสองบวกสามก็เป็นยี่สิบห้านะครับส่วน สิบเอ็ดนั่นเอง โอเคนะครับข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับเก้าเศษสองส่วนสิบสองแน่นอนครับตัวเศษตัวส่วนเรารู้แล้วเราก็เขียนสิบสองได้เลยนะครับแต่ตัวเศษข้างบนนะครับเราก็ต้องมาดำเนินการแบบเมื่อกี้นะครับก็คือเอาสิบสองไปทำอะไรกับเก้าครับ ไปคูณใช่สิบสอง เก้าเป็น หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดไปทำอะไรกับสอง ไปบวกหนึ่งร้อยแปดบวกสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบว่าหนึ่งเศษหนึ่งร้อยสิบส่วนสิบสองนั่นเองอ่าเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการทบทวนเศษเกินหรือจำนวนคละนั่นเองนะครับต่อไปเรามาลงมือทำกันเลย อ่าให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่สองนะครับเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างหรือว่าในช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามครูทางแชทได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ